วันนี้นุ่นจะมาทำคลิปก่อนนอนนะคะ ก็มาดึกอีกแล้วนะคะ เนื่องจากช่วงนี้งานยุ่งๆนะคะ ก็อาจจะยุ่งทั้งเดือนเลยนะ อ่านข้อความช้าหน่อยนะคะ ก็ขออภัยเพื่อนๆนะคะ ใครต้องการจองคิวดูดวงก็ทักมาสอบถามได้เนาะ แต่ว่าบางทีนุ่นอาจจะตอบช้ารอนิดนึง แต่ไม่เกินหนึ่งวันนะคะ ภายในวันแหละนุ่นจะมาตอบอ่านข้อความ ดูดวงก็จะเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่เกิน สี่สิบ สี่สิบแปด ชั่วโมงนะคะ แล้วก็วันไหนที่นุ่นจะหยุด เดือนนี้น่าจะมีวันนุ่นน่าจะหยุดประมาณสองวัน นุ่นก็จะมาแจ้งนะคะ ว่าจะหยุดเพราะว่าบางทีอาจจะไม่ได้แตะมือถือเลยเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูดวงกันเลยดีกว่า ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะ คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ดูไว้เป็นแนวทางนะ คืนนี้เขาอยากจะมาบอกคุณว่า เรื่องราวของเราอ่ะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นบ้างก็ไม่รู้ล่ะ แต่ฉันอยากให้เธอเป็นตัวของตัวเอง รวมถึงฉันก็ยังอยากเป็นตัวของฉันเอง แต่ว่าเป็นเป็นตัวเองในแบบที่ดีขึ้น คิดให้รอบคอบขึ้น คิดให้ดีขึ้น สังเกตเธอ สังเกตคนรอบก้ารอบข้าง สังเกตเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของเราให้มากขึ้น เหมือนใส่ใจกันและกันมากขึ้น อะไรที่มันไม่ดี อะไรที่มันเป็นเรื่องของการปกปิด ก็พยายามที่จะแก้ไข ในขณะเดียวกันก็จะไม่พยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองมากเกินไป แต่เหมือนเป็นการปรับปรุงตัวเองเนาะ เราจะจะไม่ทิ้งตัวตน ไป เพราะว่ามันจะเป็นการฝืน เพราะอะไรที่มันฝืนแล้วมันจะทำให้ความสัมพันธ์เราไปได้ไม่นาน ฉันก็หวังว่าเธอจะเข้าใจในจุดประสงค์ตรงนี้ แล้วก็หวังว่า เธอจะเข้าใจในตัวฉันด้วย ฉันอยากให้รักของเราเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่ได้เหนื่อย ไม่ได้เหนื่อย ไม่ได้แสนสาหัส ไม่ได้แบบโอ้โหต้องไปต่อสู้ดิ้นรนอะไรมากมายขนาดนั้นอะ อยากให้ความรักของเรามันเป็นความสบายใจ ความแบบชิลๆ สามารถไปเที่ยวด้วยกันได้ สามารถปรึกษาหารือกันได้ สามารถมีความสุขร่วมกันได้อะ ไม่ใช่แบบโอ้โหแบกทั้งงาน แบกทั้งความรู้สึก เครียดไมเกรนขึ้นหัวหลายๆเรื่อง ฉันไม่อยากให้ความรู้สึกของความรักของเรามันเป็นแบบนั้น ฉันอยากให้เราแบบมีความสุขไปด้วยกัน เป็นทั้งคนรัก เป็นทั้งเพื่อน เป็นทั้งความสบายใจ เป็นเหมือนครอบครัว ที่ช่วยเป็นแรงผลักดันสนับสนุนซึ่งกันและกัน ฉันอยากให้ความรักของเราเป็นแบบนั้น แล้วก็อะไรที่มันไม่ดีอ่ะ ฉันจะพยายามปรับปรุงแก้ไขให้มันดีขึ้นนะ เพราะว่าฉันไม่ได้อยากให้ความสัมพันธ์ของเราจบไปไหน แต่ฉันอยากรักษาความรักความสัมพันธ์ของเราไว้ ให้มันคงอยู่ ให้มันได้นานที่สุดหรือตลอดไปได้ก็คงจะแบบยิ่งดีอ่ะ นี่คือข้อความที่เขาฝากมาบอกเพื่อนๆนะคะ ไม่รู้อ่ะเขามาแนวนี้นุ่นก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ละวันมันก็มาไม่เหมือนกันนะเนาะเพื่อนๆเนาะอ่ะมาดูตัวอักษรนะคะ ตอประตักนะคะ มอม้าค่ะ ชอช้างมอเอ่อนอหนู เอ่อตอประตักสองตัว รอเรือค่ะ หอหีบนะคะ วัน พุธวันอังคาร พุธพฤหัสนะคะ วันเสาร์วันอาทิตย์ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็ใครต้องการสมัครสมาชิก มี ห้าสิบ บาท แปดสิบ บาท และ หนึ่งร้อย บาทนะคะ สมัครแล้วก็แคปหลักฐานมาดูดวงได้นะคะ คืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ บ๊ายบาย